ค่ะ
สาธุสาธุสาธุวันเกิดแล้ว
สาธุ
อ่ายกช่วยยกคุณคุณแม่ด้วยน้ำปานะ
เดี๋ยวกดปิดให้แล้วน็อตก็ถ่าย
มียาแถมด้วย
สาธุสาธุสาธุน้ำปานะยาด้วย
เอาน้ำยกมาเลย อันนี้
สาธุสาธุสาธุ
มียา ยาแก้ไข้แก้ปวดค่ะ
มียาด้วย
ฮะ อ่ะ
สาธุสาธุสาธุ
มีเสือด้วยค่ะ
คุณโยม คุณโยมผู้ชายไม่น่าจะมีใครไม่น่าสงกรานต์
อันนี้ลูกค่ะคุณ
แต่คุณตาคุณตาอยู่โรงพยาบาล
คุณตาอยู่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาล
แม่นั่ง
เอ
เอ๊ะเอ๊ะนั่ง
คุณโยมผู้ชายน่าจะมีแม่นางสงกรานต์
แข้งขาก็ไม่ค่อยดีหรอกหลวงพ่อโอ้
อยู่ใช้มากใช้นาน
ใช่ ใช่
ใช้นานธรรมดาอยู่เนาะ
ค่ะ เอา